สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ นี่พี่น้อง วันนี้พามากินมาม่าเส้นดำครับ มาม่าเผ็ดครับ เส้นดำพี่น้อง นี่ มากินด้วยกันครับ นี่ครับ ซื้อมาจากแอปดำพี่น้อง อยากกินมานานแล้วมาม่าเส้นดำเนี่ย เขาบอกว่าเผ็ด มาม่าเผ็ดที่สุด นี่ มันเผ็ดเพราะตัวนี้แหละ มาม่าไม่เผ็ดหรอกเส้นน่ะ มันเผ็ดเพราะเครื่องปรุงครับ ใส่เครื่องปรุงไปก่อนเลยครับ จัดมาสองห่อ ซื้อในแอปดำครับ นี่ ห่อใหญ่ครับ นี่ครับ ห่อใหญ่ สองห่อพี่น้อง ซื้อมาสองห่อ เอ้ย ซื้อจัดสองห่อ มันแพ็คละห้าห่อครับ ในแอปดำเด้อพี่น้อง โอ้ มาม่าเผ็ดที่สุดในโลก ต้องลองดูครับ นี่ใส่สองห่อไปเลย วันนี้พามาเผ็ดนำกันครับพี่น้อง นี่ มันเผ็ดเพราะน้ำซอสนี่แหละ นี่ใส่หมดเลย ไม่รู้ว่าเผ็ดแค่ไหนนะ นี่ไม่รู้จะทนได้หรือเปล่านะ ใส่เยอะจัง ปกติก็ชอบอยู่นะ แต่ว่าถ้าเผ็ดมากก็ไม่ไหวนะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม เดี๋ยวคลุกก่อนเนาะ โอ้โห ดูดิ จากสีดำกลายเป็นสีแดงแล้ว พี่น้องเอ้ย ใส่ซอส ใส่สองห่อครับเนี่ย สุดยอดเลยอ่ะ เผ็ดมากก็ไม่ดีนะ แสบท้อง นี่ครับ โอ้โห เป็นสีแดงแล้วพี่น้องเอ้ย จากสีดำอ่ะ กลายเป็นสีแดงอ่ะ โอ้ย มาครับ แซ่บนำกันพี่น้อง มาม่าเส้นดำครับ เอ้ย เผ็ดแน่นอนอ่ะ มาครับผม นี่ เสร็จแล้วพี่น้อง เนี่ย อู้ สองห่อไหวปะเนาะ หมดหรือเปล่าเนาะ มาครับ แซ่บนำกันพี่น้อง คำแรกบ่เผ็ดปานใดครับ สองห่อ ไม่มีผักเลยอะ ต้องกินกับผักเนาะ กินกับแตงอย่างเงี้ย แซ่บครับ เส้นเหนียวนุ่ม เผ็ดที่ซอส สองคำเอง เหงื่อมาแล้ว โอ้ คำใหญ่ๆ เลยครับ คำใหญ่ๆ จั่งแซ่บพี่น้อง กินเสร็จก็ต้องไปหากินนมนะ จะได้ไม่แสบท้องครับ สองห่อก็กินไม่หมดนะพี่น้อง ห่อใหญ่ โอ้ บ่เผ็ดปานใดพี่น้อง แต่เหงื่อแตกละ ใครอยากกิน ใครอยากลองก็ไปที่แอปดำเด้อ ไปซื้อได้ครับ มาม่าเผ็ดที่สุดในโลกพี่น้อง ไปเสิร์ชดูนะ ห้าห่อ 81 บาท โอ้ เหงื่อไหลแล้ว พอแล้วครับ ลาไปก่อนคลิปนี้ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ่ไหวแล้ว เผ็ดครับ กินน้ำก่อน ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ไปแล้วครับ